Oh, test one two three four five six seven eight nine ten ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Paper.io 3D นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Paper.io 3D กันนะครับ เป็นเกมใน Play Store นะครับ ตอนนี้เราเป็นกวางนะครับ เรา ไม่ไหวฮะ เราโดนเรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้โฆษณานิดนึงนะฮะเพื่อนๆ เอ่อ ปิดไปเรียบร้อย โอเค เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ ผมขอปรับใหม่แป๊บหนึ่ง โอเค เพื่อนๆ มาครับ เราขอเป็นที่หนึ่งนะครับในเกมนี้ อุ้ย ไอ้นี่มันยังไงอะ มัน มา กลางแมปเราเฉยเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นนะฮะ เราเป็นกวาง อุ้ย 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 ไอ้บอลลูน ไอ้บอลลูน เจ้ามาล้ำอาณาเขตของข้าได้ยังไง เอ้า มาสิ เพื่อนๆ มา เฮ้ย เราค่อยๆ คืบคลานไปนะ คืบคลานไป คืบคลานไปนะครับ เฮ้ย เอาจบกัน โอ้ เรียบร้อยเลย เพื่อนๆ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Paper.io 3D นะครับ เกมในมือถือนะ นี่ผมเป็นกวาง เฮ้ย เฮ้ย เรา อ่า เกมนี้นะครับ มันจะเป็น สามมิติแหละเพื่อนๆ เฮ้ย ไอตัวนี้มันยังไงอะ มาอยู่กับเราเฉยเลยนะ เล่นในมือถือนะครับ เกมนี้ ตอนนี้ผมเล่นในแท็บ แท็บ S นะ แท็บ S อืม ตอนนี้เราอยู่ที่สี่ครับ ไหวอยู่นะ ยังพอตัวอยู่ ยังได้อยู่ เอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ เฮ้ย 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 โดน โดนไหม เฮ้ย ยังรอดอยู่ ในสีแดงนี่ จบข่าวเลยนะ สีแดงเนี่ย อืม ตอนนี้เราได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราวนอยู่ที่เดิม คือตรงนี้อยู่ โอเค เฮ้ย ไอตัวนี้ มันมาผ่ากลางเราได้ยังไง นี่ครับ พอเรา ฆ่าศัตรูได้นะฮะ เราจะได้บูทอย่างนี้ บูทไหม เอาไม่บูท เราน่าจะต้องครบสามตัวก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งเฉยเลยเพื่อนๆ เราจะครอบครองดินแดนสามมิติแห่งนี้ได้ไหมนะ โอ้โห ป่าต้นไม้ของเรา กวางเราชอบต้นไม้มากนะ นี่ฮะ เราไปแบบนี้เลย ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ แล้วไอ้ เอ๊ะ ไอ้หมีขั้วโลก เออ มาหาเรื่องเราถึงที่เลยนะ หมีจะสู้กวางได้ยังไงล่ะ อืม โอเคฮะ ไปต่อกัน สีม่วงเหรอ สีม่วงโดนนะ นี่ฮะ เราบูตติดแล้วเราฆ่าทุกคนน่ะที่ขวางหน้าเราอะ ไม่เหลือ โอเค ตอนนี้เราที่หนึ่งนะครับ ของโลกนี้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราจะมาของโลกแห่งวงกลมเหรอ วงกลมอะไรสักอย่างหนึ่งแหละตอนเนี้ย โอ้โห ตอนนี้เราครองโลกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆ อืม โอ้ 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 แอนแน่แน่ จะมาหาเรื่องเราเหรอ เราขอกินดินแดนเจ้าหน่อย มันคืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย มองไม่ค่อยชัดเลยนะ มันอยู่ข้างใต้ เฮ้ย โอ้โห เกินไปเปล่า <laughs> มาวิ่งผ่าเราเฉยนะ ตอนนี้เราครองได้แบบสบายๆเลยนะ โอเค นี่ สวยงามครับ โอ้โห ครองไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนเดียวเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ มงกุฎขึ้นอยู่ตรงหัว เฮ้ย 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 เอาเรียบร้อย ชิบหายละ ฆ่าตัวเองตาย <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้สกินใหม่นะฮะเพื่อนๆ เราเอาเป็นแมวน้ำไหมอ่ะ เอ๊ะ เราเลือกเป็นแมวน้ำนะ แมวน้ำจะเป็นยังไงเนี่ย แมวน้ำจะเป็นสีฟ้าเหรอ เวลาเราครอบครองดินแดนแล้ว เราจะมีห่วงยางมานะ ในข้างบนนี่คืออะไรเนี่ย เป็นเมฆเหรอสีขาวๆนี้ อืม มีคนชื่อนิวยอร์กนะครับ อยู่อันดับสองเป็นสีแดง กำลังไล่ตามเรามา อืม ตอนนี้เรากำลังสร้างดินแดนนะฮะ เราโดนฆ่าไป <laughs> เรียบร้อย มันอย่างง่ายดายเลยนะ โอเค มามามา เราได้ที่หนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ไวมาก อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ตายไปอย่างไวเลยนะครับ มันเป็นโลกที่ไม่ใช่วงกลม อ้าว เวรกรรมหมดไปก่อนนะครับ หางของเราหรือว่าพื้นที่ของเรามีวันหมดอายุด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งเพิ่งฆ่าเรานะ ฉันขอโทษ เราฆ่าอีกหนึ่งคนนะ เราถึงจะได้บูสเตอร์นะฮะ สำหรับการยิงไนตรัสแมวน้ำของเรานั่นเอง โอ้ ตอนนี้เรามี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ไปต่อกันนะครับ ตอนนี้เราอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ในเกมนี้นะครับ เราอันดับหนึ่งง่ายมาก นี่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราอยากครองให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ มันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเราต้องไม่ตายก่อนนะ ตรงนั้นก็สร้าง อุ้ย ชิบหายฆ่าตัวเอง เวรกรรม เอาอีกครั้งหนึ่งสิ มา เออ มาครับ โอ้ ห่วงยางเยอะเลยนะครับ แมวน้ำเนี่ย ห่วงยางกับลูกบอลนะฮะ เริ่มต้นใหม่นะครับ เราฆ่าสีแดงไปเรียบร้อย อัตราสูงสุดที่เราครองได้คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เราอย่าให้ใครมาทำลายดินแดนของเราได้นะครับ เฮ้ย อะไรล่ะ แน่ มันไอ้เจ้าถนน มาตัดผ่านเราเฉยเลยงงเลยนะเนี่ย มา เฮ้ย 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 โอ้โห ดีนะเนี่ยที่เราชนเขาก่อนนะ ดีนะ เกือบเขาเกือบจะมาชนเรานะฮะ เกือบจะตาย อ้าว สีแดง สีเขียว สีเขียว สีเขียวตายเรียบร้อย ตอนนี้เราขอยึดดินแดน อ้าว สีน้ำเงิน ตายไปซะ เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันนะเพื่อนๆ ตายไปก่อน โอ้ย จะว่าเกมนี้จะยากไปก็ยากนะ จะง่ายก็ง่าย จะไม่เคยจะได้นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ้าว ตอนนี้เราตัดตรงไปเลยเนี่ย แน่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  สีแดง มีปัญหากับเรานะเนี่ย สีแดงเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ก็นั่นแหละครับ เออ อ้าว มีปัญหา อยู่ๆก็ยังมา มาล้อมเรานะ เฮ้ย เฮ้ย ชนตัวเองวะเนี่ย โอ้ โอเค ตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่ง อ้าว อันดับหนึ่งแล้วนะครับ มันเริ่มต้นใหม่นะ มันเป็นด่านเพนกวินนะเพื่อนๆ สีเขียว เอ้า ชนเราทำไมอะสีเขียว เราไปทำอะไรให้นายล่ะ โอ้ มาครับ เอาใหม่ เอ้า ตัวสีเหลืองนี่ อยู่ๆก็มาหา อยู่ๆก็มาในเมืองของเรานะ แล้วก็โดนเราชนไปเรียบร้อย เฮ้ย สีน้ำเงิน ทำไมเจ้าไวขนาดนั้นล่ะ สีน้ำเงิน โอเค เดี๋ยวเรารอ รอพื้นที่ของเขาก่อนนะ มีปัญหา มาเลือกนี่แน่ ตายไปเลยนะครับ เฮ้ย สีแดง สีแดง โอ้โห สีแดง ทำร้ายเราทำไม โอ้โห ยากแล้วนะครับตอนนี้ เราทำเป็นรูปหัวใจนะฮะ ไม่มีใครจะมายุ่งกับเราได้ แบบนี้ได้ไหมเฮ้ย สีแดงมาเล่นท่ายากว่ะเพื่อน พื้นที่มันไปเรื่อยมากเลยนะ โอเคเราค่อยๆกัดกินไปนะฮะ ใครจะมาหาเรื่องเราอ้าวสีแดงโอ้โหหางมันหายไปก่อน โอเคตอนนี้เรากำลังสู้กับสีแดงนะเพื่อนๆ เฮ้ยอ้าวโดนนะครับเราตัดหน้ามันตัดหางของมันตายเรียบร้อย เอาซีเอาซี เฮ้ยไอนาฬิกานี่เท่จังอะ อย่านะโอ้ตาย ยากนะฮะเกมนี้ยากจริง เฮ้ยเราตัดตรงแบบนี้ไม่น่า work นะเพื่อนๆ เอา หาเรื่องเราเลยถึงทินเลยนะสีเขียวเนี่ย ตายนะครับตายโดนเราฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อย เราฆ่าไปสองตัว โอเคเดี๋ยวเราใช้ เรารอสามตัวเรารอฆ่าสามตัวนะเราจะได้ booster ที่ไม่มีที่ไม่สามารถมี อะไรพูดอะไรเนี่ยที่ไม่มีใครสามารถมาทำอะไรเราได้นะ โอเคมา มามาฮะเรามาวัดกับตัวนี้กัน เฮ้ยตรงนี้มันเป็นส่วนหัวว่ะเพื่อนโอเคฮะ เราตาย โอ้ยเราเปลี่ยนตัวดีกว่านะฮะตัวแมวน้ำไม่น่า work ใช้ตัวหมีหมีโคอาล่า หมีโคโลกเหนือนะฮะเพื่อนๆมี มีต้นคริสต์มาสนะฮะเป็นธีม ในแผ่นดินของเรานั่นเอง อืม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ต้องค่อยๆกัดกินไปนะ มีใครยังไม่นอนบ้างครับเพื่อนตอนนี้เวลาตีสามนะฮะ ใครที่ ยังไม่นอนสามารถทักแชทมาบอกผมได้นะครับ เฮ้ยสีม่วงมีปัญหาแล้วฆ่าได้ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบฆ่าตัวเองมัน สีม่วงอย่าทำเราโอ้โหทำเราทำไมเรา เราต้องค่อยๆไปเลยนะ เมื่อกี้เอาตัวนี้ <laughs> สีเขียวอ่อนมีปัญหากับเราเหรอ เฮ้ยแต่สีฟ้านี่มันมองยากเนาะ สีขาวของเราเนี่ยมันมองยากมาก อ้าวไอตัวนี้มาตัดเราอีกแล้ว จะบ้า จะบ้าเหรอครับ อืม Paper.io เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาต แพ็คเพิ่มครับ โอเค ไปต่อกันดีกว่าเพื่อนๆ อ้าว สีเขียว อะไรล่ะ สีเขียวอะ เฮ้ย สีฟ้า เราฆ่าสีฟ้าได้ เราฆ่าได้สองตัวแล้วนะครับ เรารออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้ในตรัสนะฮะ ติดตูดหมีเข้าไป อืม มา อ้าว อ้าว ไปแล้วครับเพื่อนๆ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว พุ่งกระจาย โอ้โห คราวนี้เราครองพื้นที่ได้ใหญ่โตมาก เราได้จะครองพื้นที่ส่วนของ ส่วนของอะไรวะเนี่ย หัวของเพนกวินนะ ตัวนี้ ดูจากรูปแมป เราอยากฆ่าตัวนี้มากเลย ตัวสีม่วงอะ โอเคฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่ โอ้ย ไม่เคยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้ย ลำบากมากครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเค